สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแต้วอีกแล้วนะคะ จาก สิบสอง สิบสอง เนอะที่แต้วมีการรีวิวว่าแบบซื้ออะไรไปบ้างเนอะหนึ่งในนั้นก็คือ Apple Pencil นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นอะแต้วยังไม่ได้ซื้อเครื่อง แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็คือแต้วอะได้เครื่องมาแล้วเนอะทุกคน ก็คือเดี๋ยวแต้วจะขึ้นวิดีโอให้ดูเนอะเป็น footage เนอะว่าแบบตอนที่ไปซื้ออะคือแต้วไปซื้อที่ Apple Store เลยที่ Central World เนอะก็เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูเนอะว่าแบบไปซื้อเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ เค ทีเนี้ยหลังจากที่ได้มาคือต้องบอกก่อนว่า ตลอดเวลาตั้งแต่ สิบสอง สิบสอง มาจนถึงแบบจะสิ้นเดือนเนี่ยเนาะ ก็คือว่าแต้วอะตามหาหลายที่มากทุกคน คือมันหายากมากมาก ต้องบอกงี้เลย คือแต้วอะโทรไปถามเว้ย สาขาแบบทุกสาขาที่เป็นแบบ iStudio อะไรอย่างงี้เนาะ รวมถึงตัว Apple เองด้วยก็คือของหมดตลอดเลยจ้า คือเอาความจริงอะ สิบสอง สิบสองอะกดแล้วเว้ยทุกคน กดแล้วใส่ตะกร้าแล้ว แล้วคือของมันก็หมดเร็วมากอะ คือเราก็ไม่รู้จะทำไงดี ก็คือไม่ได้ของเนาะ จนแบบเนี่ยเพิ่งได้ของมาเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเป็น Preview ให้ดูก่อนนะ ว่าแบบแกะออกมาแล้วเป็นไง เพราะว่าแต้วยังไม่ได้ลองใช้เลยไม่รู้ว่ามันดี มันมีข้อดีข้อเสียยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะไปแกะกันเลย และนี่นะทุกคน เดี๋ยวเต้าจะเริ่มแกะให้ดูเนาะ คือถุงเขาก็เป็นถุงกระดาษน่ารัก อ่ะอย่างแรกเลยก็คือ Apple Pencil ที่ได้จาก สิบสอง สิบสอง ก่อน และ นี่เลย iPad Air สี่ นั่นเองเนาะ นี่ ก็คืออันเนี้ยซื้อมาเป็นรุ่น Wi-Fi นะทุกคน ไม่ได้ซื้อแบบ cellular เนอะ เพราะว่าเต้าอ่ะไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ cellular อะไรขนาดนั้นเนอะ แล้วก็ ส่วนตัวคือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนมันจะมี Wi-Fi แล้วก็ถ้าไม่มีเราก็จะใช้แบบแชร์ Hotspot ของจากโทรศัพท์มาที่ iPad เอง ก็เลยซื้อเป็น สองห้าหก จิกมานะ ก็เดี๋ยวเต้าจะมาแกะให้ดู คืออันเนี้ยซื้อมาเป็นสีฟ้าเนอะ สี sky blue ซึ่งเป็นสีใหม่ของ iPad รุ่นนี้เนอะ คือจริงๆอ่ะเขามีให้เลือกน่าจะประมาณห้าสีมั้งโอ้แต่ว่าสีที่มาใหม่จะเป็นสีเขียวกับสีฟ้านี้อ่ะเดี๋ยวต้องจะแกะให้ดู โอเคหนึ่งสองสาม อุ้ยมันมีความแบบสวยบอกไม่ถูกมันรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก อ่า อุ้ยแกะมาแล้ว สมกับที่ฉันตามหามานานเนาะเอาละนะทุกคนต้องจะเปิดแล้วนะ โอ้ยตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นอะไรวะฟรึบนี่ โอ้ยมันมีความละมุนละไมละม่อมนี่ อ้าวผิดด้าน นี่เลย iPad Air สี่ นะคะนี่ดูสิดูสิ ด้านหลัง คือมันเป็นฟ้าแบบอ่อนๆนะทุกคนนี่นี่นี่แล้วก็ข้างในก็จะมี อันนี้คืออะไรอะ คู่มือ นี่คู่มือ นี่คู่มือ ก็คงคอนเซปต์ของ Apple เนอะเป็นสีขาวๆแล้วก็ในกล่องเองเนี่ยก็จะมีนี่เลยสายชาร์จ นี่เลยสายชาร์จ นี่สายชาร์จซึ่งหัวก็เป็นหัวแบบ หัวอะไรอะ ยู เอส บี Type C หรือเปล่าน่าจะเป็น Type C นะอืมแล้วก็นี่ นี่เลยที่ชาร์จ นี่เลยที่ชาร์จแบตหัวชาร์จเนาะเป็นอะแดปเตอร์ ทำไมไม่ซูม อืมนี่ อืมน่ารักอ่ะแล้วก็หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วจ้าทุกคนในกล่องเนาะโอเค ก็เดี๋ยวแต้วอาจจะมาแกะอันนี้ให้ดูขออนุญาตปิดฝาก่อนก็เดี๋ยวแต้วจะแกะอันนี้นะทุกคน ดูสิดูสิโอ้ยแกะแค่นี้ก่อนดูดูทุกคน นี่คือสีแบบสกายบลูของ Apple นะ คือมันออกแบบ ฟ้าเลยแหละเออตอนแรกต้องเข้าใจว่ามันเทาๆนี่ โอ้ยน่ารักมากอ้าฉันจับไปแล้ว นี่ มันจะเห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ทุกคนสีฟ้าสวยมาก มาพร้อมกล้อง เออก็เดี๋ยวอันนี้เนาะคือแต้วอะปกติอะแต้วใช้อยู่แล้วเนาะก็คือ iPad Air สาม เนาะก็คือเป็นตัวก่อนรุ่นนี้แหละก็เดี๋ยวแต้วจะเทียบกับ iPad Air สาม ให้ดูนะ นี่อันนี้ก็คือที่แต้วใช้อยู่แล้วนะคะอืม ก็เดี๋ยวแกะให้ดู คือเนี้ยเคสที่เต้าใช้เออรีวิวคร่าวๆอันนี้เนาะเป็น iPad Air สาม ที่แบบเต้าใช้เป็นเคสสำหรับแบบมีใส่ปากกาด้วยนะ ก็เดี๋ยวเต้าจะแกะเครื่องให้ดู นี่เลยทุกคน นี่ อันนี้นะคะเป็น iPad Air สาม เนอะของแต้วนี่ อันเนี้ย อันเนี้ยแต้วซื้อเป็นสี Space Gray เนาะ พอตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็สวยดีอะไรอย่างงี้เนาะ อันเนี้ยเป็น iPad Air เป็น Wi-Fi บวก cellular หกสิบสี่ จิก เพราะว่าตอนนั้นนะเข้าใจว่าตัวเองอ่ะน่าจะใช้ cellular แต่ว่าใช้มาเนิ่นนานก็รู้สึกว่าเอากูไม่ได้ใช้นี่หว่าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยรอบครั้งต่อมาก็เลยซื้อแบบไม่มี cellular มันถูกกว่าด้วยทุกคนที่สำคัญ เออ ก็เดี๋ยวเต้าเทียบกันให้ดูภายนอกก่อนเนอะ ต้องมีความระมัดระวังนะ เพราะว่า เพราะว่ามันยังไม่ได้ติดฟิล์ม เดี๋ยวมันแตก ว้ายมันติดอ่ะ โอ้โหเกือบหล่น นี่ เทียบให้ดูชัดๆ อันนี้นะ นี่นะทุกคนเห็นไหมความหนาความแตกต่าง คือ iPad Air สามอ่ะ มันจะมีความโค้งเนอะ แต่ว่า iPad Air สี่อ่ะ มันมีความเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆขึ้นมา นี่ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูข้างเขาๆนี่ข้างหลังนะทุกคน เห็นปะ เห็นไหม ซึ่งอันนี้ก็คือเขาเป็นแม่เหล็กแล้วเขาก็ดูดกันเอง แบบนี้ ซึ่งความเนี่ยเดี๋ยวต้องลองเทียบก่อน ต้องรู้สึกเหมือนเครื่องมันจะแบบ iPad Air สาม มันสูงกว่านิดนึงนะทุกคน แล้วก็ต้องรู้สึกว่ามันบางกว่าแหละ มันบางกว่า iPad Air สาม มันบางกว่า Air สี่ แต่ว่าตัวลำโพงอะไรอย่างเงี้ย มัน อ๋อทุกคนต้องพบความแบบแตกต่าง ก็คือ iPad Air สี่ นะ มันมีลำโพงด้วยทุกคนข้างบน อืม แต่ว่า iPad Air สาม มันไม่มี แล้วก็ปุ่มปิดเครื่องเปิดเครื่องเนี่ยก็คืออยู่ที่เดียวกันคือมุมข้างบนนี้ นี่ เนาะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงก็เหมือนกัน ก็ส่วนน้ำหนักเนี่ยสำหรับตัวเองนะ เต้ารู้สึกว่า iPad Air สี่ มันเหมือนหนักกว่านิดนึงอะคือเหมือนอันมันเบากว่า เออไม่รู้ทำไม โอ้แต่ว่าก็เดี๋ยวแต้วอะลองไปใช้ดูก่อนว่ามันอะแบบแตกต่างกันยังไงเนาะสำหรับสองเครื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงสำหรับแบบพนักงานออฟฟิศแบบสาวออฟฟิศอะไรอย่างนี้เนาะเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนอะใช้ iPad แล้วแหละเออก็เดี๋ยวมาลองใช้ให้ดูกันว่าแบบเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็คุ้มค่าไหมหรือว่าคือเต้าอะมีเพื่อนหลายคนมากที่แบบเออเหมือนสมมติรุ่นใหม่ออกใช่ปะก็ไปซื้อรุ่นเก่ากว่าอะไรเงี้ยคือหนึ่งอ่ะมันคุ้มเว้ยมันถูกด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาลองรีวิวดูเผื่อว่าใครแบบตัดสินใจซื้ออยู่ช่วงนี้เนาะแล้วก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยของมันน่าจะหาง่ายขึ้นกว่าตอนนี้นะ จบไปแล้วนะทุกคนกับการ Preview ตัว iPad Air สี่ เครื่องนี้เนาะก็เดี๋ยวแต้วอ่ะจะมารีวิวให้ดูอีกทีหลังการใช้ว่าใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะความแตกต่างของสองรุ่นนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้เนาะก็รบกวนกด subscribe ด้วยข้างล่างนี้เลยนะทุกคนเพราะว่าแต้วอย่างที่บอกไปคือแต้วจะลงคลิปทุกอาทิตย์ก็มาดูกันลุ้นกันว่าแกะกล่องอะไรแล้วก็รีวิวอะไรกันอะไรอย่างนี้เนาะงั้นวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย